สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Thai Beast วันนี้เรามีรถถังสุดพิเศษที่หลายคนรอคอย กับ สองพันยี่สิบหก T ห้าสิบหก Thailand Tank รถถังสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดที่ออกแบบและพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทย เพื่อเสริมกำลังทางยุทธวิธีและตอบโจทย์การใช้งานในภูมิประเทศบ้านเราโดยเฉพาะ ก่อนอื่นเลยมาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ T ห้าสิบหก คันนี้มากับลายพรางเฉพาะแบบ digital camo ที่ช่วยพรางตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในสภาพภูมิประเทศเขตร้อนชื้นแบบไทย ตัวถังถูกออกแบบให้เตี้ยลงเล็กน้อยกว่ารุ่นก่อน เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ในพื้นที่ป่าและภูเขา ด้านอาวุธหลักมาพร้อมปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้ในระยะกว่า สามพัน เมตร และยังรองรับกระสุนระเบิดแรงสูง รวมถึงกระสุน smart guide ที่ควบคุมผ่านระบบเลเซอร์ทำให้ความแม่นยำสูงขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นเดิม ในส่วนของระบบควบคุมและเครื่องยนต์ T ห้าสิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดบนถนนเรียบได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งในพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมช่วงล่างแบบไฮดรอลิกปรับระดับได้ตามลักษณะภูมิประเทศ ระบบป้องกันตัวถังมาพร้อมเกราะคอมโพสิตผสมเอรารุ่นใหม่ที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อสู้รถถังได้ดีกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังติดตั้งระบบ Active Protection System ที่ตรวจจับและทำลายหัวรบก่อนถึงตัวรถ ภายในห้องโดยสารออกแบบให้ทันสมัย ใช้หน้าจอดิจิตอลดิสเพลย์แสดงผลระบบต่างๆ และยังมีระบบปรับอากาศที่เหมาะกับอากาศร้อนของบ้านเรา เพิ่มความสะดวกสบายให้กับพลขับและพลประจำรถในภารกิจระยะยาว สรุปเลยนะครับสำหรับ สองพันยี่สิบหก T ห้าสิบหก Thailand Tank ถือเป็นรถถังที่ออกแบบเพื่อตอบโจทย์ยุทธวิธีของไทยโดยเฉพาะ ทั้งในแง่ความคล่องตัวอำนาจการยิง และระบบป้องกันที่ทันสมัย หากใครเป็นแฟนรถถังไทยหรือสายทหารต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Thai Beast เพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดโหดจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงข่าวสารยานเกราะใหม่ๆจากไทยและต่างประเทศสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ